แนวข้อสอบเข้าม หนึ่ง เรื่องจำนวนและตัวเลข ข้อ เจ็ด กำหนดให้ A เท่ากับ นะกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เลย ก็คือ เจ็ดสิบสอง คูณ สิบกำลัง เก้าสิบเก้า ลบ หนึ่งส่วน หนึ่งจุดเจ็ด คูณ สิบกำลัง หนึ่งร้อย บวก ห้าจุดสาม คูณ สิบกำลัง หนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วก็ส่วนด้วย เจ็ดสิบเจ็ด คูณ สิบกำลัง เก้าสิบเก้า ลบ หกจุดแปด คูณ สิบกำลัง หนึ่งร้อย และ อ่าอันนี้เป็นสมการนะ ก็คือ หนึ่ง ส่วน สิบ ลบ สอง บี ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ สอง บี เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สิบ โจทย์ต้องการหาค่า a บวก b นะค่า a ก็คือตัวนี้ เป็นสิ่งที่เราต้องการหา ส่วน b เนี่ยเราก็จะได้จากสมการชุดนี้ อืม คราวนี้จากโจทย์นะดูแล้ว โอ้โห มันดูพจน์ใหญ่โตมโหฬาร แต่ถ้าเกิดเรามองดูดีๆ เป็นโจทย์ที่เล่นกับเลขชี้กำลัง อันนี้ สิบกำลัง เก้าสิบเก้า สิบกำลัง หนึ่งร้อย กำลัง ร้อยหนึ่ง อ่า นะ เดี๋ยวเรามาจัดรูปหน่อยหนึ่ง ไอเดียก็คืออย่าง a ตัวเนี้ย สิบ ยกกำลังน้อยสุดคือ เก้าสิบเก้า ใช่ไหม เราก็จับตัวนี้แยก สิบกำลัง หนึ่งร้อย เนี่ยมันก็คือ สิบกำลัง หนึ่ง คูณ สิบกำลัง เก้าสิบเก้า นะ อ่า ให้มันเจอตัวที่เหมือนกันเนี่ย สิบกำลัง เก้าสิบเก้า ในทำนองเดียวกัน สิบกำลัง หนึ่งร้อยหนึ่ง เนี่ย มันก็คือ สิบกำลัง สอง คูณ สิบกำลัง เก้าสิบเก้า ฐานเดียวกันคูณกันเอายกกำลังมาบวกเนี่ย ตัวส่วนก็เช่นเดียวกัน นะ อันนี้ก็ สิบกำลัง หนึ่ง คูณ สิบกำลัง เก้าสิบเก้า เดี๋ยวเรามาจัดรูปหน่อยหนึ่ง อืม แล้วก็กรณีสมการเนี่ยค่ะ ที่เราจะหาค่า b ก็คือจัดรูปย้ายข้าง อืม มาดูกัน อ่า มาดูค่า a ก่อน นะ จากที่เราวิเคราะห์มาตะกี้นี้ คือเราแยกตรงยกกำลังไง เพราะงั้นตอนนี้นะ ตัวแรกเหมือนเดิมก็คือ เจ็ดสิบสอง คูณ สิบกำลัง เก้าสิบเก้า ลบกับ หนึ่งจุดเจ็ด อ่า ใส่วงเล็บสักหน่อยหนึ่งจะได้ชัดเจนมากขึ้น คูณ สิบกำลัง หนึ่ง คูณ สิบกำลัง เก้าสิบเก้า แล้วก็อีกชุดหนึ่ง ห้าจุดสาม อันนี้ก็จะเป็นคูณ สิบกำลัง สอง แล้วก็คูณ สิบกำลัง เก้าสิบเก้า ทั้งหมดนะส่วนด้วยอันนี้ เจ็ดสิบเจ็ดคูณสิบกำลังเก้าเก้าลบกับ หกจุดแปด อันนี้ก็จะเป็น สิบคูณสิบกำลังหนึ่งแล้วก็คูณสิบกำลังเก้าเก้า อืม ก็คือเล่นกับเลขชี้กำลัง คราวนี้มาดูต่อ อันนี้ก็คูณสิบกำลังเก้าเก้าเนี่ยเหมือนกัน นะเหมือนกันเลยนะตัวเศษ รวบซะหน่อย อ่ะแล้วก็ก่อนจะรวบอะไรที่คูณกันแล้วเนี่ยมี ผล เป็นเท่าไหร่ก็คูณตามนั้น อย่าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณสิบ อันนี้ก็จะเป็น สิบเจ็ด ห้าจุดสาม คูณสิบกำลังสองก็คือคูณหนึ่งร้อยอันนี้มันจะเป็น ห้าร้อยสามสิบ อ่า แล้วงั้นตอนนี้เราเขียนรวบเลย ก็จะเป็น เจ็ดสิบสอง ลบด้วย สิบเจ็ด เครื่องหมายลบมาจากตรงนี้นะ แล้วก็บวกกับ ห้าร้อยสามสิบ ซึ่งทุกตัวเนี่ยมันคูณกับ สิบกำลังเก้าสิบเก้า อันนี้คือตัวเศษ ตัวส่วน นะ อันนี้ก็ สิบกำลังเก้าเก้าเหมือนกัน เราดึง ตัวร่วมตอนนี้ก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด ลบกับ อันนี้ หกจุดแปด คูณสิบ มันจะเป็น หกสิบแปด นะ นะก็คือ เจ็ดสิบเจ็ด ลบกับ หกสิบแปด แล้วก็คูณกับ สิบกำลังเก้าเก้า อันนี้ตัด คำนวณตัวที่เหลือ เจ็ดสิบสอง ลบ สิบเจ็ด แล้วบวก ห้าร้อยสามสิบ นะ ตรงนี้คำนวณนิดนึงนะ ก็จะได้ ห้าร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ตัวล่าง ส่วนเก้า ตัดเลข เก้าหกห้าสี่ เนาะ แล้วก็ เก้าห้าสี่ห้า ได้ค่า A เท่ากับ หกสิบห้า อ่า ได้ค่า A เก็บไว้ก่อน นะต่อมาค่า B จากสมการนี้ หนึ่งส่วน สิบลบ สอง บี ส่วนด้วย หนึ่งลบ สอง บี เท่ากับ หนึ่งส่วนสิบ จัดรูป นะจัดรูปย้ายข้าง อันนี้ ก็จะเป็น สิบ คูณกับ หนึ่งลบ สอง บี ลบ สอง บี ทั้งหมด ส่วนด้วย หนึ่งลบ สอง บี อันนี้คือของตัวส่วนนะ ตัวส่วนมันติดเศษส่วนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นไป ก็คือกลับตัวนี้ขึ้นไป อ่าได้ออกมาเป็น หนึ่งลบ สอง บี แล้วก็ส่วนด้วย สิบคูณหนึ่งลบ สอง บี ลบ สอง บี เท่ากับหนึ่งส่วนสิบ ย้ายข้างนิดนึง นะย้ายข้างก็คือจากก้อนนี้ ย้ายไปฝั่งนี้ จากหารย้ายไปคูณนะแล้วก็สิบตัวนี้ย้ายขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง นะตัวนี้ก็จะเป็นสิบคูณกับหนึ่งลบ สอง บี เท่ากับหนึ่งคูณกับทั้งหมดเลยหนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวเดิมก็คือคูณกับสิบ วงเล็บหนึ่งลบ สอง บี ลบด้วย สอง บี อ่ะคำนวณ เวลาคำนวณตรงนี้ก็จะเป็น สิบลบ ยี่สิบ บี สิบลบ ยี่สิบ บี ลบ สอง บี สองฝั่งเหมือนกันนะสิบตัดออก ลบ ยี่สิบ บี ตัดออก นะเพราะว่าเวลาย้ายข้างเนี่ยมันจะหักล้างกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเหลืออะไร ฝั่งนี้เป็นศูนย์ฝั่งนี้เท่ากับลบ สอง บี หรือก็คือ สอง บี เท่ากับศูนย์ สอง บี เท่ากับศูนย์เราจึงได้ว่าค่า b เนี่ย มันก็จะเท่ากับศูนย์ อืมได้แล้ว a แล้วก็ b นะดังนั้น ที่โจทย์ต้องการหาคือ a บวก b เนี่ยจะเท่าไหร่ ตอนนี้ a เราได้หกสิบห้า b เราได้ศูนย์ เราจึงได้คำตอบ a บวก b เป็นหกสิบห้า ถ้าดูในช้อยก็จะเป็นข้ององู